คืนฝนตกคืนนั้น เขาได้ยินเสียงคนรักที่จากไปเมื่อหนึ่งปีก่อน แต่เสียงนั้นดังมาจากในบ้านของเขาเอง เมื่อประตูเปิดออกเขาเห็นบางสิ่ง ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ หัวใจของอายานแตกสลาย เสียงฝนตกกระทบหลังคาเก่าดังชัดในความเงียบ กลิ่นดินเปียกอบอวลในอากาศ แสงไฟสลัวจากถนนส่องผ่านหน้าต่างไม้ เขายืนอยู่หน้ากระจก เงาสะท้อนของตัวเองดูแปลกไป ดวงตาไม่มีประกายเหมือนเดิม มีเพียงความว่างเปล่าและความหนาวเย็นที่แผ่กระจาย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องเงียบ ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือ มีร่า หัวใจของเขาเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อยก่อนจะกดรับสาย เสียงปลายสายเงียบไปชั่วครู่ แล้วเสียงผู้หญิงแผ่วเบาก็พูดขึ้น อายาน เธอยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เขาไม่ตอบเพียงฟังเสียงลมหายใจของเธอ สายฝนหนักขึ้น เสียงฟ้าร้องดังสะเทือน หัวใจของเขายิ่งสั่น ความทรงจำเก่าๆเริ่มกลับมา วันที่เธอเดินจากไป วันที่เขาไม่อาจรั้งเธอไว้ได้ คำพูดสุดท้ายของเธอยังชัดเจนในใจ เมื่อหัวใจแตก ไม่มีใครซ่อมได้ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางสายฝน ผมยาวเปียกแนบตัว เธอเงยหน้าขึ้นมองตรงมาที่เขา ดวงตาคู่นั้น คือดวงตาของมีร่า แต่อายานรู้แน่ มีร่าจากไปตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้ว ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันกลับช้าๆ เงาเปียกฝนสะท้อนอยู่บนพื้น กลิ่นดินและกลิ่นน้ำหอมเก่าของมีร่าลอยเข้ามา หัวใจของอายานเต้นแรงจนอึดอัดในอก เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู หัวใจที่แตก ยังจำได้หรือเปล่า เขาหยุดนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง นอกจากเสียงฝนที่ตกลงบนกระจกอย่างต่อเนื่อง หัวใจของอายานเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก เขาไม่กล้าขยับ เสียงฝนข้างนอกดังราวกับกำลังตะโกนเตือนอะไรบางอย่าง สายตาของเขาค่อยๆมองไปที่ประตู มือเริ่มสั่น เสียงเคาะยังคงดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนกว่าเดิม มีร่า ใช่เธอหรือเปล่า เสียงของเขาแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง และกลิ่นดินที่ชื้นลึกเข้ามาในห้อง เขาก้าวถอยหลัง ความมืดในห้องทำให้ทุกอย่างดูพร่า เงาที่เคยเห็นเมื่อครู่หายไป แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับยังคงอยู่ เสียงเท้าเบาๆดังขึ้นหลังประตู อายานขยับเข้าใกล้ทีละก้าว มือจับลูกบิด เหงื่อเย็นไหลตามขมับ เมื่อประตูเปิดออก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่ความว่างเปล่า และสายฝนที่กระหน่ำลงบนพื้นอย่างต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่ต้นคอ เขาหันกลับอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง กระจกข้างผนังสะท้อนภาพของเขาเอง แต่ภาพนั้นไม่เหมือนเดิม ในเงาสะท้อนมีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขา เธอสวมชุดขาว ผมยาวเปียกน้ำ ใบหน้าซีดเหมือนกระดาษ ริมฝีปากสั่นและมีรอยยิ้มบางๆ มีร่า เขาพูดชื่อเธออีกครั้ง เสียงสั่นไหวออกมาจากลำคอ ภาพในกระจกเริ่มขยับ ผู้หญิงคนนั้นยื่นมือมาทางเขา แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า เธออยู่แค่ในกระจก แต่รอยนิ้วของเธอกลับปรากฏอยู่บนไหล่ของอายานจริงๆ เขาสะดุ้งสุดตัว เสียงหัวใจดังอยู่ในหู ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่น เหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นตามจังหวะหัวใจของเขา ไฟในห้องกระพริบ เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าเริ่มช็อต อายานถอยหลังชนกำแพง เขาพยายามจะหายใจ แต่รู้สึกเหมือนอากาศกำลังหนาแน่นขึ้น เสียงของมีร่าดังขึ้นจากในหัว ไม่ใช่เสียงที่เขาได้ยินจากโทรศัพท์ แต่มันเป็นเสียงที่ชัดเจนราวกับเธอกำลังอยู่ในห้องเดียวกัน อายาน ทำไมเธอถึงลืมฉัน ทำไมเธอถึงปล่อยฉันไว้คนเดียว เขาปิดหู แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ ทุกคำเหมือนแทรกเข้าไปในหัวใจ เหมือนกำลังบีบให้เลือดในอกหยุดไหล เขาทรุดลงกับพื้น มือกุมหน้าอก ภาพในหัวเต็มไปด้วยคืนที่ฝนตก คืนที่มีร่าจากไป เธอขับรถออกไปในคืนที่ถนนลื่น เขาเป็นคนที่เถียงกับเธอคืนนั้น เธอร้องไห้ และเขาไม่ได้ตามเธอไป เมื่อเขาตามไปถึง ก็เหลือเพียงรถที่พังยับเยิน และดอกไม้ที่เธอวางไว้ข้างเบาะสำหรับเขา ตั้งแต่นั้นมา เสียงฝนตกกลายเป็นฝันร้ายของอายาน แต่คืนนี้ไม่ใช่ฝัน ทุกสิ่งที่เขาเห็น มันชัดเจนเกินจริง เสียงก้าวเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ และใกล้เข้ามา เขาไม่กล้าลุกขึ้น เพียงเงยหน้ามอง มีร่ากำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่มีแววชีวิต เหมือนกระจกที่ไร้เงา เธอยื่นมือมาสัมผัสแก้มของเขา ปลายนิ้วเย็นเฉียบ อายานหลับตา ความทรงจำทั้งหมดไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเธอ กลิ่นน้ำหอมอ่อนหอมอ่อน รอยยิ้มที่เคยทำให้หัวใจเขาเต้นแรง ฉันไม่เคยจากเธอไปจริงๆนะ อายาน เสียงของเธอเบาเหมือนเสียงลม แต่เธอเลือกจะไม่มองเห็นฉันต่างหาก เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงขาดหายไปในลำคอ น้ำตาเริ่มไหล ทันใดนั้น มีร่าก็ถอยหลังไป แสงฟ้าแลบสว่างวาบผ่านหน้าต่าง และร่างของเธอหายไปในทันที อายานลุกขึ้น ห้องกลับมามืดเงียบ เสียงฝนยังคงตก แต่กลิ่นน้ำหอมของมีร่ากลับยังคงอยู่ เขาเดินไปที่กระจก ภาพสะท้อนกลับเป็นปกติ แต่ที่มุมกระจกมีข้อความเขียนไว้ด้วยนิ้วมือเปียกน้ำ หัวใจที่แตกยังเดินทางต่อได้ เขาแตะตัวอักษรเหล่านั้น รู้สึกได้ถึงความเย็นของน้ำ และความอ้างว้างในหัวใจ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอแสดงชื่อเดิม มีร่า มือของอายานเริ่มสั่น เขามองโทรศัพท์ที่สั่นอยู่บนโต๊ะ เสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่อง หัวใจของเขาเต้นถี่ เขาคว้ามันขึ้นมาอย่างลังเล เสียงสายฝนกลืนทุกอย่างรอบตัว เขากดรับสายช้าๆ มีร่า ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝนจากปลายสาย ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเบาๆที่เขาจำได้ดี อายาน ฉันยังอยู่ตรงนี้ เขาชะงัก เสียงหัวเราะนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น แล้วกลายเป็นเสียงลมหายใจขาดห้วง ไฟในห้องดับสนิท อายานยืนอยู่กลางความมืด โทรศัพท์ยังแนบหู และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือคำพูดนั้น หัวใจของเธอยังอยู่กับฉัน ลมหายใจของเขาหยุดชั่วขณะ และในเงามืดของกระจก ดวงตาสองคู่มองสบกันอีกครั้ง หนึ่งคู่เต็มไปด้วยชีวิต อีกคู่เต็มไปด้วยความตาย เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านม่านบาง เสียงนกเริ่มร้องในสวนเล็กหลังบ้าน อายานลืมตาช้าๆ หัวใจของเขายังเต้นอยู่ แต่ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดผิดปกติ โทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะหยุดสั่น ไม่มีสายที่ไม่ได้รับ ไม่มีชื่อ มีร่า ปรากฏอีกต่อไป เขาหายใจลึก กลิ่นดินหลังฝนตกยังคงอบอวล กลิ่นที่เคยทำให้เขานึกถึงเธอ วันนี้กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นแทนความกลัว อายานเดินไปที่หน้าต่าง มองท้องฟ้าที่สดใส เมฆฝนหายไปหมด เหลือเพียงสายรุ้งบางๆที่พาดผ่านขอบฟ้า เขายิ้มเบาๆ ในหัวใจมีความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิม ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความสงบ บนโต๊ะข้างกระจก มีกระดาษแผ่นหนึ่งเปียกน้ำเล็กน้อย เขาหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ตัวหนังสือจางๆเขียนไว้ว่า เมื่อหัวใจแตก มันไม่ได้สิ้นสุดการเดินทาง มันเพียงเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเรียนรู้การรักอีกครั้ง อายานหลับตา ภาพของมีราผุดขึ้นในใจ เธอยิ้ม รอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนครั้งสุดท้ายที่ได้พบกัน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนกระดาษ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด มันคือการปล่อยวาง เขาเดินออกจากบ้าน อากาศยามเช้าสดชื่น สายลมพัดเบาๆ ใบไม้ไหวตามจังหวะของชีวิตใหม่ ขณะเดินผ่านทางเดิมที่เคยไปกับมีรา เขามองเห็นดอกไม้สีขาวเล็กๆข้างทาง ดอกเดียวกับที่เธอเคยชอบ เขาก้มลงเก็บและยิ้มให้กับความทรงจำ เสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะสงบ ไม่เร่งไม่หนี เพียงยอมรับ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ การเดินทางของหัวใจที่แตก จบลงแล้ว แต่การเดินทางของฉัน เพิ่งเริ่มต้น ลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิวไปในอากาศ เหมือนเสียงกระซิบสุดท้ายของมีรา ฉันอยู่ในทุกกลมหายใจของเธอ อายาน เขายิ้มอีกครั้ง แสงแดดอุ่นตกกระทบใบหน้า และในแววตาของเขา ไม่มีเงาแห่งความกลัวอีกต่อไป มีเพียงแสงขององค์การให้อภัย และความรักที่ยังคงอยู่ แม้หัวใจจะเคยแตก ขีดขีดขีด